เรื่องของการขยายผลเพื่อดำเนินคดีทุกคนที่เกี่ยวข้องกับโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นยังคงมีต่อไปเมื่อวานทราบกันแล้วว่าตำรวจได้มีการจับกุมสามคนคือเป็นสองพ่อลูกอยู่ที่ยะลาแล้วนายปิยบุตรอีกคนหนึ่งที่เป็นคนส่งกระสุนให้กับคนก่อเหตุจับได้แถวดอนเมืองเค้นสอบปากคำกันทั้งคืนจนกระทั่งเช้าวันนี้ไปควบคุมตัวนะฮะออกจากห้องขังแล้วก็พาตัวไปฝากขัง ฝากขังจากสน.ยานาวาตอนเช้าเลยนะครับควบคุมตัวขึ้นรถควบคุมผู้ต้องขัง ไปฝากขังต่อศาลอาญากรุงเทพใต้ นี่เป็นภาพตอนที่คุมตัวลงมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งเบื้องต้นพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวแล้วทั้งสามคนเนี่ยสีหน้าสีตาอิดโรยไม่มีใครยอมตอบคำถามอะไรเลยโดยเฉพาะสองพ่อลูกที่ก้มหน้าก้มตากันเพราะยังคงปฏิเสธแต่ตำรวจมีหลักฐานชัดเจน คนเดียวที่รับสารภาพก็คือนายปิยบุตรคนที่ส่งกระสุนปืนให้ล่าสุดคุณผู้ชมครับ ศาลอาญากรุงเทพใต้อนุญาตให้ฝากขังและ ไม่อนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวเนื่องจากคดีนี้โทษสูงและ กลัวว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีนี่คือสามคนแรก ที่ถูกเชื่อมโยงไปถึงแล้วตำรวจไปตามจับกุมตัวได้ นี่ฮะคุณผู้ชมครับ ฝากขังเสร็จแล้วเรียบร้อยตำรวจไม่ได้จบแค่นั้นขยายผลต่อล่าสุดขออนุมัติศาลออกหมายจับเพิ่มอีกสามคน มีใครบ้างลองดูหน่อยคนแรกชื่อนายพัสกรหรือนิกกี้ คนที่สองนางสาวสุธิดา คนที่สามก็คือนายวุฒิพงศ์ ถูกตำรวจออกหมายจับแล้วสุดท้ายฮะ ควบคุมตัวได้ภาพที่เห็นคือวินาทีที่ตำรวจเข้าไปจับกุมตัวนายพัสกรเนี่ยนะครับหรือนิกกี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีจำหน่ายปืนและเครื่องกระสุนไปจับได้ที่บ้านอยู่แถว บางบอนฮะ นี่คือภาพตอนตำรวจเข้าไปควบคุมตัวคือนำตัวพัสกรจากที่บ้านเลยนะเข้ามาที่สน.ยานาวานี่ตอนวินาทีที่ตำรวจเข้าไปพูดคุยแล้วก็สอบถามในบ้านมีอะไรบ้างคุณขายปืนเถื่อนจริงไหม
ซึ่งนักข่าวได้มีโอกาสถามนิกกี้ว่าคุณเกี่ยวข้องยังไงกับผู้ต้องหาทั้งสามคนก่อนหน้านี้แล้วรู้สึกผิดไหมที่คุณจำหน่ายกระสุนให้กับคนก่อเหตุอายุสิบสี่ตอนนั้นนิกกี้ไม่ตอบอะไรเลยนะคะจนกระทั่งเดินมายังห้องสอบสวนชั้นที่สามเข้าห้องนิกกี้ก็ก้มหน้าก้มตาแล้วก็หันหลังให้กับผู้สื่อข่าวตลอดเวลาค่ะ
ช่วยเปิดช่วยเปิด
ขออนุญาตลงก่อนค่ะ
เอาเลยเอาเลยเข้าไป
นิกกี้ฮะ
นิกกี้อยากจะพูดอะไรมานิกกี้
อยากจะพูดอะไรไหมครับนิกกี้
นิกกี้ครับ เอ๊ะส่งกระสุนปืนให้ปิยบุตรป่ะนิกกี้
เราอยาก ทางหน่อยครับ ทางหน่อยครับ ทางด้วยนะครับทางด้วยนะครับ
นิกกี้เรามีเราได้ส่งกระสุนปืนให้ปิยบุตรไปป่ะเรามีการโอนเงินให้ปิยบุตรป่ะ
เราเราขายปืนนานหรือยังเราขายพวกกระสุนพวกปืนอะไรอย่างนี้นานหรือยังนิกกี้
เห็นของกลางเราเยอะแสดงว่าเรามีเครือข่ายขายอยู่กับปิยบุตรนานหรือยังครับ เรารู้จักปิยบุตรนานยัง เรารู้ไหมเราว่าว่าเราเรารู้สึกผิดไหมว่าปืนในเด็กเอาไปก่อเหตุอย่างนั้นนะเรารู้สึกผิดไหม เรารู้สึกผิดไหม ครับ เราสารภาพในสิ่งที่ทำไหม ยอมรับผิดในสิ่งที่ทำไหมครับ เราทำมานานยัง ทำมานานยังเกี่ยวกับอาวุธปืนทำมานานยัง เราทำมานานยังนิกกี้
ไหมขายปืนให้เด็กไปก่อเหตุ
แม้ว่านิกกี้จะไม่พูดคุณผู้ชมครับแต่ของกลางที่ตำรวจยึดได้สิบสามรายการทั้งปืน กล็อกปืนพกกึ่งอัตโนมัตินะครับลูกโม่สมิธแอนด์เวสสันนะครับกระสุนอีกเพียบเลยรวมๆแล้ว ยึดกระสุนมาได้ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า นัดแล้วถามว่านิกกี้เป็นใครแล้วไปโยงยังไงกับไอ้สามคนแรกที่ตำรวจจับกุมตัวได้คือปรากฏว่านิกกี้เนี่ยนะฮะมีข้อมูลตรงนี้แล้วก็ยอมรับกับเจ้าหน้าที่ว่าเป็นคนส่งกระสุนปืนรอบแรกให้กับคนก่อเหตุ
นิกกี้ค่ะไปตรวจสอบพบว่ามีการจำหน่ายกระสุนให้กับผู้ก่อเหตุอายุ สิบสี่ ปี อันนี้เป็นบุคคลที่ถูกขยายผลมาจากปิยบุตรจำได้ใช่ไหมคะและคนที่สองที่วันนี้ถูกออกหมายจับแล้วก็ถูกควบคุมตัวอยู่ในล็อตเดียวกันกับนิกกี้ก็คือสุทธิดาอายุ ยี่สิบสี่ ปี คนนี้คือเจ้าของบัญชีในการรับโอนเงินค่ากระสุนค่ะคือนิกกี้เนี่ยพอได้รับออเดอร์มาปุ๊บเป็นคนส่งไปรษณีย์ให้กับผู้ก่อเหตุแต่สุทธิดาเนี่ยคือเจ้าของบัญชีที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยโอนเงินให้
อืม
หลังจากนั้นค่ะวันนี้มีสามคนคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมก็คือถ้าไล่อย่างนี้นิกกี้คือคนส่งกระสุนรอบแรกปิยบุตรคือคนส่งกระสุนรอบที่สองและคนที่ออกถูกออกหมายจับในคนที่สามก็คือวุฒิพงศ์วุฒิพงศ์ก็คือบัญชีที่รับโอนเงินค่ากระสุนรอบที่สาม
อ๋อ
ทั้งหมดจึงมีความเกี่ยวโยงเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ที่ผู้ก่อเหตุอายุ สิบสี่ ไปยิงที่กลางห้างพารากอน
อ๋อนี่ฮะโยงกันทั้งหมดเลยอ่ะนี่จะเห็นผังข้อมูลตรงนี้ล่าสุดคุณผู้ชมครับเมื่อหกโมงเย็นที่ผ่านมาตำรวจควบคุมตัวสุธิดานะครับรวมไปถึงนายธนาวุฒิคนนี้เป็นสามีที่ยังไม่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาและดึงตัวมาสอบปากคำเนี่ยนะครับคือไปถูกควบคุมตัวได้ที่ อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มากันแล้วปรากฏว่าอยากให้ลองฟังบางช่วงบางตอนเขาจะพูดยังไงกับเจ้าหน้าที่บ้าง
ก่อนไหม วุฒิพงษ์ยืนยันพี่หน่อยว่าหนูมีส่วนเกี่ยวข้องไหมเรื่องนี้
ไม่ไม่
ไม่มีเลย
ครับไม่มี
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วเอากระสุนมาจากไหนลูก
ครับ ผมไม่เกี่ยวฮะ
ไม่เกี่ยว เอากระสุนมาจากไหนหนูอะ พี่ในอยากจะขอโทษทางครอบครัวเขาไหมพี่ที่เสียชีวิตไปแล้วอะ พี่อยากจะพูดอะไรไหมครับ อันนี้คือหมดหรือยังอีกคนนึงใช่ไหม อีกคนนึงเข้าแล้ว
นี่ฮะไม่พูดอะไรเลยเงียบกริบส่วนอีกคนหนึ่งวุฒิพงศ์ถูกจับมาจากบางสะพานประจวบคีรีขันธ์ด้วยกันยืนยันผมไม่เกี่ยวข้องและไม่รู้เรื่อง
บ้างวันนั้นเรามีหน้าที่ทำอะไรบ้าง
ไม่ไม่มี
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่เกี่ยวฮะ
ไม่เกี่ยวเลยแล้วแล้วเรามีการเปิดบัญชีอะไรเขาไหม
ไม่
เรารู้เรื่องกระสุนปืนไหม
ไม่รู้เรื่องครับ
ไม่รู้เรื่องเลยเลยอยากพูดอะไรบ้างไหมไม่รู้เรื่องเลยอยากพูดอะไรบ้างไหม ฮะอยากขอโทษอะไรปฏิเสธอะไรบ้างไหม เราจะปฏิเสธ คำ ที่ตำรวจกล่าวอ้างเราไหมแจ้งข้อหาเราไหม
อ๋อระวังระวังพี่
น้องอยากจะพูดอะไรไหมจะบอกอะไรไหม
ระวังพี่ระวัง
น้องครับอยากจะบอกอะไรไหม ไม่มีอะไรบอกเราเกี่ยวข้องกับคดีนี้ไหม ไม่รู้เรื่องเลย
ผมไม่รู้จริง
ไม่รู้จริงเลยเหรอ
ปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมดนะฮะแต่คืนนี้มั่นใจได้เลยสอบทั้งคืนแน่ๆอ่ะนี่คือความคืบหน้าล่าสุดกับการขยายผลจากเหตุการณ์ที่พารากอนนะครับ
ค่ะ